วันนี้เราอยู่กับมะนาวนะคะ
เราอยู่กับแจนค่ะ
วันนี้เราถ่ายละครเรื่องอะไรคะ
โนราสะออนค่ะ
on air ช่องไหนคะ
ช่องวัน 31 ค่ะ วันที่ 23 ธันวานี้นะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สู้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  นี่เลยค่ะ
กินแล้วเหรอ
กินแล้วค่ะ สดชื่นมา
เอ้ยน้ำแปดเซียน
ก น้ำแปดเซียนนะคะ ของคุณแม่
ค่ะ
นะคะ ของคุณแม่ฝนธนสุนทรนั่นเองนะคะ ทุกคนลองชิมดูนะคะ แล้วก็แบบสดชื่นมากๆเลย
เพื่อสุขภาพ
แซ่บอีหลีเพื่อสุขภาพค่ะ สายสุขภาพอย่างเราๆนะคะ ก็ได้ทั้งหุ่นแล้วก็ความสวยความสาวด้วยนะคะ
เพราะว่าแม่ใส่น้ำตาลน้อยมาก แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง
ใช่ค่ะใช่ โอ้เน้นสุขภาพล้วนๆเลยนะคะ น้ำแปดเซียนนะคะทุกคน
ซื้อกาแฟให้ไม่ใช่ เมื่อกี้เอาไปทิ้งทำไม ทำไมมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ซื้อมาให้ตั้งโอ้โห
โต๊ะมันเล็กนิดเดียวก็เลยวางไว้ก่อน
แล้วเอาไปทิ้งในถังขยะทำไมอ่ะไปทิ้งในถุงขยะทำไม
มันไม่ใช่ถังขยะมันเป็นถุงแบบสวยมาก
ข้างในมีแต่ขยะ เบิ้งข้างในมีแต่ขยะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ข้าวทิพย์มีไฟเบอร์ดีๆ มาแนะนำนะคะ ไฟเบอร์ดีท็อกนะคะ นี่เลย ยี่ห้อลิวเอนะคะ ของพี่หลิวอาจาริยานั่นเองค่ะ ขอบคุณพี่สาวคนสวยของเราด้วยนะคะ วันนี้มีไฟเบอร์มาฝากนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนตัวข้าวทิพย์แล้วนะคะ เป็นคนที่แบบขับถ่ายยากมากๆนะคะ เพราะว่าบางทีก็เดินทางไกลค่ะ ก็จะนั่งแบบตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขับถ่ายแบบแปรปรวนนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟเบอร์ดีๆของพี่หลิวช่วยได้ค่ะ ลิวเอค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
DJ Bon Bon Remix.
นี่เลยวันนี้ใจดีอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว เอามาฝากนะคะ
<laughs> โอ้ยใจดีอีกแล้วอ่ะรางวัลคนใจดียอดเยี่ยมขอบคุณเล
เอ อเป็นห่วง
ยโอ้ยน่ารักแท้
อุ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลย
เอาเลย
เออ
เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อันนี้อะไร อ๋อสวอป
เติมพลังเออใช่ ถ้าไม่ได้กาแฟนี่คือแบบว่าแน่ๆเลย
ตายแน่นอน
สุดๆค่ะวันนี้แต่เช้า
หิวข้าวอ่ะ
สู้ๆนะจ๊ะ
พวกกับผมตุ้มหัวใจจรจัดมือนี้ขอยืนหยัดหน้าเวทีโทนมเห็นเบาบานบานอย่ารำคาญได้เอวกลม เห็นเบาบานบาน
4 3 นี่เลยวันนี้ใจดีอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
<laughs>
เอามาฝากนะคะ
โอ้ยใจดีอีกแล้วอ่ะรางวัลคนใจดียอดเยี่ยมขอบคุณเล
เอ อเป็นห่วง
ยโอ้ยน่ารักแท้
เฮ้ยใส่เสื้อเหมือนกันเลยเออ
เอาเลย เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ใส่เสื้อเหมือนกันเลย
โอ้ยขอบคุณนะคะ
อันนี้อะไรอ๋อสวอป
เติมพลังเออใช่ ถ้าไม่ได้กาแฟนี่คือแบบว่าแน่ๆเลย
ตายแน่นอน
สุดๆค่ะวันนี้แต่เช้า
หิวข้าวอ่ะ
สู้ๆนะจ๊ะ
พวกกับผมตุ้มหัวใจก่อนจัดมือนี้ขอยืนหยัดหน้าเวทีโทนมเห็นเบาบานบานอย่ารำคาญได้เอวกลม เห็นเบาบานบาน
อยู่กันสองคนครับวันนี้ อย่าดึงนะครับนางเอก บริยินบริยิน อยู่กันสองคนครับวันนี้ อย่าดึงนะครับนางเอก บริยินบริยิน กาแฟที่ซื้อมาให้น่ะทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้ยตัวเองมันลืมอยู่ในรถ
ฮะ แล้วแบบ
มันก็ไม่เย็นแล้ว
อ๋อ
เออใช่เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกินใหม่เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกินใหม่
ไม่ได้เลยเหรอแม่ดูดิ งอนแล้ว กาแฟที่ซื้อมาให้น่ะทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้ยตัวเองมันลืมอยู่ในรถ
ฮะ แล้วแบบ
มันก็ไม่เย็นแล้ว
อ๋อ
เออใช่เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกินใหม่เดี๋ยวไปใส่น้ำแข็งกินใหม่
ไม่ได้เลยเหรอแม่ดูดิ งอนแล้ว
ดีเจบอลบอลรีมิกซ์
วันนี้มีพลขับค่ะ
เป็น คนขับ นะครับวันหนึ่ง
เออเป็นคนขับวันหนึ่งค่ะ
ทำไมไม่มั่นใจเหรอ
มั่นใจอยู่
ไม่มีรถเลย
เออเออ
เออไม่มั่น